เขาคือใคร ทำไมต้องเชื่อเขา เขาเป็นใครมาจากไหน ทำไมทุกคนเชื่อเขาไปหมดเลย ทำตามตามเขาหมดเลย ซึ่งเขาบอกว่า ไปดูดวง ไปดูหมอคนนั้นคนนี้สิ เขาแม่นมาก เราก็ทำตามเขา เขาบอกว่าให้ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ มันจะช่วยได้ เราก็ทำตามเขา เขาบอกว่าให้ไปต่อชะตา ดูโชคชะตาราศีสิ เราก็ไป เขาบอกว่าถ้าไปนอนในโลง มันจะช่วยต่อชะตายืดอายุได้ เราก็ทำตามนั้น เขาบอกว่าไปดูฤกษ์ดูยามสิ หรือไปบูชาเทพ บูชายักษ์ บูชานาค แล้วจะทำให้โชคดี ดวงดี ถูกหวย เราก็ทำตามเขาไป เราทำตามเขาทุกอย่างเลย ซึ่งเขาเป็นใครก็ไม่รู้ บอกต่อกันมา แล้วเราก็เชื่อกันอย่างง่ายดาย แต่เพื่อนๆเคยคิดไหมว่า แล้วทำไมทีคำของพุทธะ ทำไมเราถึงไม่ทำตามคำของพุทธะที่สอนไว้ ทั้งๆที่เขากับพุทธะนี่มันต่างกันคนละ ยิ่งกว่าคำว่าสุดขั้วอีก เพราะว่าพุทธะเนี่ยเป็นเจ้าชายสิทธัตถะที่สละทุกอย่างออกบวช เพื่อแสวงหาธรรมะความรู้ที่มาสอนพวกเราให้พวกเราสามารถที่จะเอาชนะความตายได้ ให้เรารอดพ้นจากนรก